นี่มันเห็นอันนั้น
เอออันนี้อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อุ้ยอันนี้กองนี้
ไซส์ใหญ่
เฮ้ยเราไปดูฝั่งให้ทั่วๆก่อนดีกว่ามีเห็ดเยอะมาก
ดีนี่
ที่บ้านของเรา อันนี้คือเห็ดอันนั้นแหละ เห็ดอะไรนะ
เห็ดฟาง กินได้ไหม
กินได้เห็ดอะไรนะ
เห็ดฟาง
พ่อเห็ดอะไรที่เราเก็บอ่ะ
เห็ดฟาง
โอ้ไม่ใช่ เห็ดอะไรนะเห็ดโคนเหรอ เออเยอะมาก เยอะมาก มากมากสุดจักรวาลดาวมฤตยูดาวลูกไก่ดาวพลูโตนี่แบบ
เยอะแต่มัน เยอะแต่แต่ขนาดมันไซส์มันเล็ก
แต่แต่มันเป็น size minimal นะ มันเป็น size minimal
เยอะ
เออเยอะมาก
ดีที่ตาแกบอก
เป็นกลิ่นหอม เนี่ย
แม่ดมมันเหรอ
ดมสิ นี่แม่จะเอาให้ดู เฮ้ย โอ้โหไปเอาตะกร้าเก็บผักแม่ให้หน่อยสิเฮ้ยเยอะแยะเลย
อันนี้ไม่ต้องล้างก็ได้ใช่ไหม
หมายถึงล้างอะไร
ล้างล้างมืออ่ะพอเสร็จอ่ะ
เอาล้างค่อยล้าง นี่ไง ใส่มาดิ กินได้ เพราะว่าดูซิมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นไร เนี่ยมันมีแบบอย่างนี้ไงมันมีแฉกๆอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มี
ให้เช็คขึ้นหน่อย
เอออันนั้นแหละสีขาวๆอ่ะเออที่มันเป็นร่องๆอ่ะ แล้วมันก็มีกลิ่นหอมแม่จะดมให้ดูอ่ะเฟิงลองดมดูดิ
หอม หอมเหมือนมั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 นโดนโดนแม่ผัดแล้วอ่ะ
เห็นไหมหอมเห็ดไง เอ้ย นี่ นอนเห็ด อันเล็กๆ โอ้ย นอนมีรากยาวมาก เฮ้ยทุกคนนอนนอนมีรากยาวลึก โอ้ย นอนเหี่ยวไปบางส่วนแล้วอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวให้ดูดิ <laughs> เราไม่ได้เก็บเพื่อความกินนะ เราจะเก็บเพื่อ เพื่อประโยชน์สุขของตัวเองก็คือได้เก็บเห็ด โอ้โหน่ารัก นอนมาคู่กัน ทำไมนอนจิ๋วขนาดนี้อ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยทางนู้นก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เห็ดหมูนี้ หนึ่ง ว้าย หัวหลุด หัวนอนหลุด ตรงนี้มียุงเยอะแยะเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นใต้ต้น ใต้ต้นโมกนะคะ มันชื้น โอ้ย อุ้ยยาว ยาวมากเลย โอ้โหย อืม อุ้ยหล่น นี่มันรอยที่น้องแบบบอบช้ำไปแล้วน้องโดนน้ำฝนไง แล้วน้องก็แบบ อืมเห็ดโคนนะจริงๆ อันนี้สวย อืม อันนี้คือใช่น้อนไหม โอ้ เราจะเก็บเพื่อความกินหรือเราจะเก็บเพื่อความพอใจ มีหนอนโอ้ยมีหนอนด้วยอ่ะ หนอนเห็ด เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ อืม น่ารักไหม ถอนเห็ดอย่างไรให้ทนุถนอมนะโจทย์นะ ถอนเห็ดแบบไหนแบบ ด้วยความประณีตนี่ ดูดูก่อน นี่ถ้ามันเป็นเห็ดใหญ่นะ เห็ดอะไรนะ
โคนใหญ่
ที่มันเป็นเห็ดโคนใหญ่นะมันจะแบบ มันก็มีโอกาสที่จะออกเห็ดโคนใหญ่นะ ว่าไหม
มันแล้วแต่สายพันธุ์
อืมหรือว่าตรงนี้มันมีแต่เห็ดโคนเล็ก นี่นะคะ
ก็ตั้งชื่อให้มันว่าเห็ดโคนจี๊ดไง
ใช่อันนี้มันเห็ดโคนจี๊ดชัดๆเลย น่ารักอันนี้คงไม่เอาน้องหรอกเนาะ
ดูอันไหนที่มันเน่าก็ปล่อยมันไป
เออให้น้องแบบ อืมหมวกหลุด
หมวกหลุดก็เอาหมวกมันสิ
เอาเหรอเอาหมวกมันด้วยเหรอ แล้วเขาจะล้างมันยังไง จิ๋วขนาด
ไปถามยายช้าไง
จริงเหรอ
อืม
โอเคดีนะโอ๊ยมันไม่มันไม่ขาดทั้งต่อ โอ้จริงๆมันจะอยู่ลึกอยู่นะ มันก็คือเห็ดเห็ดโคนนั่นแหละ
แต่มันเป็นขนาดเล็ก
ใช่ เฮ้ยมันอาจจะยังไม่โตเต็มวัยว่า
ไม่โตเต็มวัยหรอกมันแค่นี้แหละเคยเห็นเขาเก็บมาอยู่นั่งคุยคุยกับเขาว่าเอ้าทำไมมันเล็กแค่นี้เขามันบอกว่ามันเล็กแค่นี้แหละมันแล้วแต่พันธุ์
อืม <laughs> สองอันเล็กๆกระเปียกอืม ดูดิ
ก็เลยก็เลยถามชาวบ้านว่าเอ้าทำไมสู้แท้บอกโอ้ยก็มันกระแซบเนาะว่างั้น
เอามันแฟบใช่ไหม
เออก็คือ เขาก็
ผัดใส่กะเพรานี้
ก็เขาเอามาทำกินในครัวเรือนไง
อุ้ยแม่ เออนี่วู้ นี่จ้า อุ้ยฉันค้นหานอน อุ้ย ฉันค้นหานอนได้ว้าว อุ๊ยอุ๊ย นอนหลุด นี่ ว้าย นอนช้ำแล้วอ่ะ อันนี้นะอันนี้น่าจะได้ ว้าวว้าว โอเคแล้วก็มากอนี้ เบิ้งเบิ้งเห็ดมูนี่เบิ้งเบิ้ง อันนี้มันเหี่ยวแล้ว แต่น้องส่วนมากน้องก็เหี่ยวอ่ะ น้องย่อยสลายแล้ว นี่นี่ จน จนมันจะหักอันนี้กันแล้วอ่ะ นะ อุ้ยดูดิ ใบน้องก็เปราะเนาะ
อืม
คือมันเป็นพันจิ๋วอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็มาโดนฝนเนาะ
อืม
วันนี้ฝนทั้งวันเลย
เมื่อวานก็ฝน
อืม อืมฝนต่อเนื่องหลายวัน นี่ โอเคนี่ใต้นี้ ตรงนี้คือป่าอะไรคะ
ป่าโมก
ป่าโมกนะคะ
โอวาทป่าโมก
โอวาทป่าโมก ป่าโมกเอ้ย มียุงกัดเออเออ ตีเมียมันบาปเด้อ สู้เขา อืมนั้นก็แบบ ลุงแกตะโกนดังมากไม่รู้ว่าแกตะโกนว่าอะไรไงตอนแรก แกบอกว่าเฮ้ย แกคงจะรู้ว่าอ้อมชอบเก็บเห็ดหรือเปล่าวะ โอ้อันนี้ก็คือปล่อยให้น้องเป็นพันธุกรรมเนาะ
อืม
ว้าวอะไรเศษว้าวเลย <laughs> กอต่อไปมีเยอะมาก ไล่ไปทีละนิดเลย ดูก่อนส่องไปดูล่วงหน้าก่อนได้ อืม อื ฉันเกือบเหยียบน้อง เฮ้ยเยอะไปหมด นี่มาถึงนี่เลยโอ้โหตรงกอนี้ฉัน ฉันเหยียบน้อนไปแล้ว น้อนก็แบบช้ำอ่ะอู้นี่อันนี้คืออันแบบ นี่อันนี้มันเป็นแบบตูม
ตูมตูม
อืม นี่คอ อืมอันนี้ช้ำแล้ว อันนี้คือแบบ บาน ไว้อะไรนี่ ปล่อยน้องไปเนาะ อืม โอ้นุ่มมือเลยอะแบบ มันช้ำ อืม จริงๆเขาต้องเก็บตอน ตอนมันแค่นี้แหละเนาะ
อืม ถ้าเก็บได้ตั้งแต่เช้าก็จะดี
อ่า เราก็ไม่เคยรู้ว่าบ้านเราจะมีเนาะ แต่เนี่ยการปลูกต้นโมกนี่คือ คือเหมือนการนำอาหารนะห่วงโซ่อาหารเลยนะ แค่เอามือปัดนะ
ดอกมันเล็กๆเหมือนดอกโมกเลยอ่ะ
เออเห็ดดอกโมกหรือเปล่า
<laughs>
จริงๆมันคือนี่ ไคลแม็กนะจ๊ะนี่จ้าอู้มันหลุดออกมา นี่นะคะ อุ้ยต้องเบามือ เพราะพวกน้องบอบบางมาก
พี่พี่เก็บไม่ได้หรอก
ทำไม
แตกหมด
เพราะหนูชอบเก็บเห็ดไง นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ต้องเบามือ ด้วยความที่ดิฉัน ว้าย หมวกหลุดหมดเลย ตู้ โหณขณะที่เราเก็บเห็ดเราก็ฟังลูกอ่านหนังสือไปด้วย ไหมออ่านว่าออะไรของเขาเนี่ย หมวกของน้อง ไอ้จิ๋ว จิ๋วก็จิ๋วหลิวเลย นะคะ นี่เพิ่งเพิ่งออกเลย มีหนอนหนอนเห็ดด้วยนะจริงๆที่มันเน่าอ่ะ โอ้แต่ฉันข้ามผ่านจุดนั้นมาได้ ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก นี่ นี่ เฮ้ย มียุงด้วยนะอุ้ยนี่เริ่มมีเยอะแล้วนะ
อืม
ดูสิ นี่เราจะประกอบอาหารได้ไหมเนี่ย อุ้ยมันช้ำเพราะว่าแม่ไปบิดมันอย่างเงี้ย นอนนอน อ๋อพี่เขาสอนกันว่าสอนน้องอ่าน งานหมวกหลุด เพราะว่าแม่ไม่สามารถหยิบถึงไอ้นั้นมันได้อุ๊ย
อืม
หมวกหล่น แม่หาโคนมันไม่เจออ่ะมัน มันมันเล็กอ่ะอุ๊ย แต่แล้วแต่แล้วนี่ อันนี้หยิบได้เห็นไหม สมบูรณ์
สวย
อันนี้ก็ได้ ดูดีเนาะ
อืม
อืม เอารากน้องทิ้งไปเลย อืม <laughs> น่ารักมาก อืม ฉันได้เก็บเห็ดด้วยนะทุกคน ห้องเห็ด
จะเล็กจะใหญ่ก็ชอบเหมือนกันเหรอ
ใช่ เล็กใหญ่ให้แต่มันเป็นเห็ดฉันก็มีความสุขกับการได้เก็บแล้วดู ตรงเนี้ยน้องค่อนข้างที่จะแข็งแรง ไม่มีหลุดเลยค่ะ นี่ อุ้ยน่ารักไหม
เนี่ยมันจะเป็นเห็ดสีขาวไม่สีไม่ฉูดฉาด
อืม
ก็คือเห็ด เห็ดที่ไม่มีพิษ
กินได้
แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอม
ได้ลองดมหรือยังเมื่อกี้
ดมสิ
เฟืองดมแล้ว หนูก็ดมอ่ะตากล้องดม
อืม มีกลิ่นหอม นี่คือลักษณะของเห็ดไม่มีพิษ
เราเก็บ ไว้เก็บวันหน้าอีกได้ไหม
ไม่ได้มันจะเน่าหมด
มันจะหมดอายุเลยใช่ไหม
ใช่
อืมนี่ค่ะ
ถ้าได้เก็บแต่เมื่อวานก็จะ มันจะเขาเรียกว่าจะแข็งมือแข็งสู้มือ
อ๋อ แข็งสู้มือ
ใช่ใช่
ใช้คำ
อันนี้มันยังมันมันบางทีมันก็อ่อนอ่อนไป
เฮ้ยมันมีข้างในนี้ด้วยตัวเอา อันนี้ไง โอ้โห งงนะ โอ้อันนี้ลึกมาก ยาวมาก เอาอันนี้หลุด ดู นี่ค่ะ อุ๊ย เราแค่เอาหญ้าขึ้นน้องก็เกาะมากับหญ้าแล้วอ่ะ อืม
สรุปบ้านเราก็มีเชื้อเห็ดแล้ว
ใช่ ฝั่งนู้นเป็นใหญ่
แต่ฝั่งนู้นเป็นจะเป็นเห็ดขนาดใหญ่กว่า
ใช่
อ่า
โอ้ หัวขาด โอเคพอแล้วนะ ฝั่งนู้นมาดูฝั่งนู้นกัน อืม ตัวนี้เก่าแล้วปล่อยน้องเป็นเชื้อไปซะ อันนี้เหยียบไปแล้วนะ
อืม
โอ้ยดูกองนี้เด้อ โอ้โหนี่ถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะเยอะขนาดนี้เนาะ
อืมก็เต็มตะกร้าแล้ว
โอ้ยหนูก็ หนูก็ กรี๊ดสลบเลยนะ หนูก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย ได้เก็บเห็ดเยอะมาก ตรงหัวหนูมียุงกัดไหม
ไม่มี
รู้สึกคัน ไม่มีใช่ไหม โอ้ โอ้ โอ้เก็บได้ทีละสามอันอะ เออ มีความสุข โอ้ยตาน่ะเติมเต็มความสุขให้หนูอย่างมากเลยนะ
แต่ข้างบ้าน
ตาข้างบ้าน ตะโกนดังมากเลยนะไม่รู้แกตะโกนอะไรเนาะตอนแรกหนูก็ไม่รู้หลุด หนูไม่รู้ว่าแกตะโกนอะไร ฟังไม่ถนัด แกตะโกนตั้งสองรอบสามรอบแกก็คงเห็นกอตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นไล่มา พอพ่อบอกว่าเห็ดเท่านั้นแหละ กระโดดเลย อืม น้องหัวขาด อืม อันนี้ ถี่มากตรงเนี้ย มีความถี่ อุ้ย มีใบไม้ นั่นเราแค่ตะกุยใบไม้ออกน้องก็หลุดออกมา อืม อืม ให้อารมณ์เหมือนเราเก็บปลาซิวเนาะ
อืม
เนี่ยแม่ต้องแบบเบามือกับน้องอย่างมาก มีอันสองอันที่มันยัง ดูแบบนี่เห็นไหม ดูแข็งแรงอยู่กองนี้นะคะ อืมดู โอ้นี่น้องซ่อนตัวอยู่ใต้นี้ด้วย ดูทุกคน
เก็บชั่วโมงหนึ่งก็ได้
ไม่หมด ไม่เต็มตะกร้า
ได้ไม่ถึง
เพราะว่าน้องจิ๋วไง
น้องจิ๋ว
อืม
เห็ดโคนจิ๋ว
อืม
เห็ดโคนจี๊ด
อุ้ย หลุด เพราะว่ามันเปียกไง เนี่ยแต่ถ้าอันเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยคือน้องเพิ่งออกมาใช่ไหม
อืม
น้องจะแข็งแรงเราจับหัวน้อง
แกงเราใช่
รากน้องก็จะมาด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยเลยเออ
ก็ถึงบอกว่าว่า
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเพราะว่า
ถ้าเก็บตั้งแต่เมื่อเช้าหรือเก็บตั้งแต่
เราเพิ่งรู้ไง นี่ เห็นไหม เอาหญ้าออกไปด้วย ชื่อตรงนี้มีอะไรคะหลุดออกมาเลยนะคะหนึ่งอัน ยอดน้องติดไปแล้ว อืม นี่ อืม เก็บได้ทีละสาม นี่อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่แปลว่ามัน มันยังไม่เออ
ตูม
มันยังไม่แบบ หลายวันผ่านน้ำผ่านน้ำเยอะ นี่ ครุครุคริคริ ว้าว นี่ แสดงว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะใหม่นะคะ ไม่ได้ละ นุ่ม ไปอีกสิคะ มีแต่โอ้ตรงนี้นี่ น้องน้องช้ำแล้ว น้องเก่าแล้ว อุ้ยดูอันนี้สมบูรณ์มาก
โอเคเยี่ยม
สุดยอดเลยไหม
อืม
อืม ต้องเป็น ต้องเป็นจุด ที่สุดแล้วเนี่ยของวันนี้
อ๋อเนี่ยแบบนี้ ดี
เออกำลังกระโปรงโปงเลย ดีนะไม่มืดก่อน อืม อืม
เอารีบเก็บรีบเก็บ
อืมกลัวมืด พอใจอย่างยิ่งเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะแผนกล้อง ไปทั่วก่อนนะครับแล้วก็เราจะหยุด
ไปดูรอบๆโอเค เราค่อยย้อนกลับมา
การถ่ายทำ
ดูแม่ก็ได้
นี่มาดูครับโอ้โห
นี่ใต้นี้
โคลนไปหมด แต่มันเป็นเห็ดเล็ก <laughs> โอ้โห นี่นะครับโอ้โห
มีด้านนอกด้วยนะ
เต็มไปหมดเลย เขาไม่ละทิ้ง ความพยายามนะครับ
ก็มันสนุกเนาะ
เขาคิดว่าการเก็บสนุกกว่าการกินว่างั้น
ใช่ ฉันไม่ได้หวังกินเฮ้ยมันจะดีใส่ฉันไหมอะ ความสุขของฉันคือการเก็บ
โอ้โหเนี่ย หนึ่งผัดเลยครับ
เออยุง
นี่ถ้าเป็นเห็ดโคนขนาดใหญ่นะครับ
โอ้
<laughs> ถ้าในจำนวนขนาดนี้ก็คือล้นแล้ว
สองถังเนาะ อืม หมดยัง ก็มาที่กองนี้นะคะ เนี่ยน้องยังดูค่อนข้างที่จะ แข็งแรงอยู่นะเนี่ยเห็นไหมก้านของน้องแบบ
อืมเออครับ
นี่โอ้ แต่ว่าโซนข้างบนนั้นอ่ะอุ่นแข็งอยู่ โซนข้างบนนั้นอ่ะคือแบบ ได้รับฝนไงแล้วก็ความชื้นจากใบของ
อืม
อะไร ของต้นโมก เราจะทำให้น้องได้รับการบอบช้ำให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะได้ถอนโคนน้องออกมาด้วย โอ๊ย ไม่นะ บาดทะยักเนาะ อืม นี่นี่นี่ นี่ ขี้ไส้เดือน อืม อืมอืม ยังไงดี เอาอันไหนก่อน นี่นะคะ จริงๆสมบูรณ์ขนาดนี้เลยเด้อ
ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยกลัวเธอจะไม่เข้าใจ
ต้องเข้าใจฉัน เวลาฉันเก็บเห็ด ต้องมาถ่ายคลิปให้ฉัน เก็บความสุขของฉันไว้ นี่ เวลาอยากเก็บฉันก็จะดูคลิปเพื่อประทังชีวิตไปก่อน อืม
เมื่อไหร่จะไปเขาแหลม
ยังไม่มีเวลาสักทีอ่ะ โอ้ หักจ้อย ฉันพยายามจะเบามืออย่างที่สุดแล้ว เนี่ย
แต่รู้สึกว่าจะเอ่อ สภาพสมบูรณ์
ตรงเนี้ยค่อนข้างดีเลย นี่นะ ไปอีกสิ ไม่มีแมงดอ
เก็บไปทางไหนอ่ะ
ลงมาก็คือ นะคะเล็กๆจะจิ๋วจิ๋ว จิ๋วหลิว <laughs> ก็ดูดีอยู่นะเนี่ย อย่างกับกระดุมเลย
อืม
น่ารักมาก แล้ว นี่ตะกร้าหนักมากเลยนะเนี่ย มาดูสรุปผลงานสิ
ดูเห็ดของเราจะเหมือนต้นใบดอกโมกเลยนะ ขนาดเท่าๆกันเลยนะ น่าจะเรียกเห็ดโคนดอกโมกซะละ